จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเลยนะครับตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วเข้ามาในวงการเนี่ยมีสองคนที่เป็นไอดอลเลยหมายถึงว่าในในมิติใหม่เนาะคนแรกเลยก็คือบิ๊กจำได้ไหมตอนที่ทำเสียงอีสานแล้วไปหาบิ๊กที่บ้านเนาะ
จำได้เฮีย
นั่นแหละ คิดมาเสมอ
เฮีย นั่งรถไปหาผมหอด่ตะกี้กับเป็นกระเป๋าซื้อคิดเด็ดเนาะแต่ก่อนก็จะเป็นแสงทองฟินแลนด์เออเฮียกลับไปหาตะกี้เนาะ
ใช ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับผมก็เริ่มรู้จักกันมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
ใช่ตั้งแต่วันนั้นก็ตั้งแต่เจอวันแรกอะก็รู้แล้วว่าคนนี้เขาเก่งเรื่องโซเชียลจริงๆแล้วเป็นคนที่จะเรียกว่าอะไรนะนำหมอลำไปให้คนอื่นได้รู้จักก็ ถูกใจตั้งแต่วันนั้นเนาะแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้เพราะว่ามันยากมากที่วงอื่น คนละชื่อจะมารวมกันวันนี้ดีใจมากที่บอสโน๊ตทำให้เกิดขึ้นได้เหมือนที่ผมเองก็อีกคนหนึ่งก็พูดถึงเนาะก็คือหนุ่มโจก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งเรื่องโซเชียลนั่นก็เป็นไอดอลเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นคนทำกลุ่มกลุ่มปิดคนแรกๆเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำรายการแล้วก็ตอนนี้ก็มีทำวงด้วยกันเพราะนั้นมันอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นงานเป็นการเนาะอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองมันไม่ใช่เรื่องแค่ รวมกันผมมองไปในมุมของพวกเราคนเราคนอีสานเนาะแล้วก็เป็นหมอลำรุ่นใหม่อยากจะขอเป็นการขอดีกว่าขอทั้งตัวบิ๊กเนาะแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ดูหมอลำว่า เจตนาของผมผมอยากจะทำหมอลำส่งออกคำว่าส่งออกคือส่งออกต่างภาคและก็ต่างประเทศเพราะนั้นถ้าได้ทั้งสี่คนนี้มารวมกันแล้วเนี่ยผมมั่นใจมากเลยครับว่าความแข็งแรงของหมอลำเราจะทำให้คนทั้งประเทศและทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็ชื่นชมกับความเป็นอีสานของเราอย่างแน่นอนอันนี้ฝากไว้ครับผมเพราะนั้น สุดท้ายเลยคือยินดีมากแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะมีวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือมาในเรื่องของโซเชียลของเราแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนที่อยู่ในวงอีสานนครศิลป์ด้วยหวังว่าปากและท้องของทุกคนน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเพื่อที่ขับเคลื่อนวงองค์องค์กรของเรา อันนี้เป็นงานการจบและขอฝากไว้เท่านี้ สุดท้ายครับฝากแฟนคลับทั้งอีสานนครศิลป์นะครับแล้วก็โตเกียวมิวสิกแล้วก็สาวน้อยนะฮะหรือหมอลำไอดอลฝาก เอ็นดูน้องบิ๊กของเราด้วยนะครับเพราะว่า เขาเข้ามาเราไม่รู้หรอกว่ามองมุมไหนแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือรวมกันดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเชื่อใจกันได้ขอบคุณครับ
สวดๆครับผมอ่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้แอดก็จะนำข่าวนะคะ ข่าวที่อ่าถ้าจะพูดถึงสี่บอสคลื่นลูกใหม่แห่งวงการหมอลำนะคะเนาะก็ยากที่จะปฏิเสธหากพูดถึงกระแสและความดังของสี่บอสหรือสี่ผู้บริหารระดับแนวหน้าในวงการหมอลำยุคนี้นะคะที่ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อ่าของคณะหมอลำที่ดังๆเนาะต้องรู้จักสี่บอสนี้นะคะเนาะก็เรียกได้ว่าสี่บอสสี่คนนี้มาจากต่างที่แต่มารวมกันเพราะมีการเชื่อมโยงกันโดยบังเอิญเริ่มจากเฮียหน่อยเลยนะคะที่ตั้งวงหมอลำก็ได้บอสโน๊ตเข้ามาช่วยร่วมกันลงทุนจนเกิดวงหมอลำเป็นหมอลำที่ดังอยู่ในขณะนี้นะคะและก็เป็นหมอลำเพิ่งจะ อ่าตั้งขึ้นได้ไม่ถึงสามปีนะคะนั่นก็คือวง อ่า อีสานนครศิลป์นะคะ ใช้ก็คือในเวลาเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเฮียหน่อยก็ยินดีช่วยทำให้ความสัมพันธ์ฉันมิตรมีต่อกันเรื่อยมาก่อนจะนับถือกันเป็นแฮชแท็กเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงก็คือเพื่อนฮักเพื่อนแพงเพื่อนรักนั่นเองนะคะ และในที่สุดและต่อมาก็ จึงร่วมกันตั้งวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขึ้นมาอีกวงก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกวงที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะคะส่วนบอสบิ๊กเนาะบอสบิ๊กก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ายเพลงน้องใหม่ที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้นะคะคือมาแรงแบบห้ามกระพริบตาเลยนะคะช็อตต่อช็อตวันต่อวันนะคะชั่วโมงต่อชั่วโมงคือจะต้องมีข่าวของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะมีกระแสโดยเฉพาะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไม่ว่าบอสบิ๊กจะก้าวจะเดินจะขยับไปไหนคือเป็นข่าวหมดนะคะเนาะ เอฟ ซี ก็ติดตามหมดนะคะให้กำลังใจตลอดนะคะ ก็คืออ่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหลังมีข่าวดราม่าระดับประเทศเนาะคนที่ออกมาให้กำลังใจคนแรกก็คือบอสโน๊ตนั่นเองนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และก็เห็นใจน้องจนทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้นและนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง คอย support คอยให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนกันและกันและล่าสุด ในค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้จัดคอนเสิร์ตกลุ่มปิด โตเกียวบันเทิงศิลป์ก็จะมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารของอีสานนครศิลป์นะคะ ก็กลายมาเป็นว่าที่สี่บอสหรือสี่ผู้บริหารนะคะ ซึ่งก็ได้เชื่อมโยงกันโดยบังเอิญ ถ้าสี่บอสจับกันให้แน่น แพ็คกันดีๆ ก็ต้องบอกได้เลยว่านี่คือคลื่นลูกใหม่แห่งวงการหมอลำที่แท้จริงนั่นเองนะคะสี่บอสนี้ก็คือเฮียหน่อย บอสโน๊ต บอสบิ๊ก แล้วก็บอสโจยมนินทร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ก็คือสำหรับบอสโน๊ตเฮียหน่อย บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อีสานนครศิลป์ and โตเกียวมิวสิกนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดี และทำให้ เอฟ ซี มีความสุขมากๆ เนาะ เดิมอีสานนครศิลป์ขายงานด้านแสงสีเสียงเวทียิ่งใหญ่อลังการ นี่ก็คือจุดแข็งที่เก็บงานในฤดูกาลที่สอง มาได้ถึง สองร้อย คิวงานนะคะ และในฤดูกาลที่สาม ณ ตอนนี้ทะลุ สองร้อย บวกคิวไปแล้วนะคะ ก็คือ สองร้อย บวก ก็คือต้องมากกว่า สองร้อย อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อ่าวงถึงจะมี สองร้อย กว่าคิวงานในมือนะคะ โซเชียลกลับสวนทางไม่ได้ขยับขึ้นตามคิวงาน คิวงานที่เก็บมาได้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้วงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ในการนำมาต่อยอดลงทุนวง นอกเหนือจากนี้ก็ยังต้องควักทุนเพิ่มเติมอีกสำหรับอีสานนครศิลป์ เพราะว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ มีแบบ แสงเสียงสีนะคะ ก็ลงทุนไปเยอะนั่นเอง และมาถึง วันนี้นะคะ ช่วงเวลานี้ช่วงเวลาดีๆนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับการร่วมบริหารระหว่างบอสโน๊ตเฮียหน่อย แล้วก็บอสบิ๊กนะคะ ใจแฟนคลับก็ฟูนะคะ เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ โอกาสที่จะมีสัมพันธมิตรเช่นนี้ ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะคะ มันไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคนทั้งสามคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาต่อกันเนาะ ที่จะได้มาเจอกันนะคะ เฉพาะกับคนที่มีชื่อเสียงตรงศาสตร์และก็ศิลป์แบบบอสบิ๊กนะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนแอดก็แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็คิดว่า วงก็อยากมีพันธมิตรเชกเช่นเดียวกับอีสานนครศิลป์นะคะก็พิสูจน์ได้จากในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะบอสโน๊ตก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะ เนื้อหาออกไปทางโตเกียวมิวสิกนะคะยอดคนดูไม่ต่ำกว่า สองพัน คนดูซึ่งปกติก็ไม่เกินสองร้อยบวกนะคะผลก็มาจากอิทธิพลแฟนคลับของโตเกียวมิวสิกแฟนคลับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารและศิลปินทุกคนที่วงมีผู้ร่วมบริหารที่แข็งแกร่งเฉพาะด้านมาร่วมดูแลในฤดูกาลนี้แสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งนะคะสำหรับเอสก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ ทั้งสามบอสนะคะเนาะก็คือบอสบิ๊กเฮียหน่อยแล้วก็ บอสโน๊ตนั่นเองนะคะที่จะร่วมมือจับมือกันเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันบริหารงานอีสานนครศิลป์ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้อลังการกว่าเดิมให้มีคุณภาพกว่าเดิมนะคะสำหรับ เอฟ ซี อย่างเราเราก็ต้องคอยติดตามแล้วก็คอยอ่ารอดูรอชมผลงานสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ